สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์และคำขวัญประจำอาเซียนกันนะคะ สัญลักษณ์ประจำอาเซียนนะคะ จะเป็นรูปมัดรวงข้าวสีเหลือง อยู่บนวงกลมสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงินค่ะ รวงข้าวสีเหลืองมัดรวมกัน หมายถึงประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง 10 ประเทศ รวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ
ธงชาติประจำอาเซียนสัญลักษณ์ก็คือรวงข้าวสีเหลือง 10 ต้น มัดรวมกันตรงกลาง ต่อไปกันนะคะจะเป็นสีประจำธงชาติของอาเซียน สีน้ำเงินคือความสันติภาพและความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ และสีสุดท้ายคือสีเหลืองคือความเจริญรุ่งเรืองค่ะ และสุดท้ายนะคะคำขวัญประจำอาเซียนคือ 1 วิสัยทัศน์ 1 อัตลักษณ์ 1 ประชาคม ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับธงชาติอาเซียนและสัญลักษณ์ของธงอาเซียน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ